สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง marwinindy channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปสัปดาห์นี้ในอดีตของประเทศไทย EP ที่ 13 ประจำสัปดาห์วันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคมนะครับ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับที่มาวินได้ รวบรวมวันสำคัญในอดีต ของประเทศไทยในแต่ละสัปดาห์ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ จะมาเป็น EP ที่ 12 สัปดาห์วันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคมกันนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2502 รัฐบาลของทางประเทศกัมพูชาได้ขอคำสั่งจากศาลสั่งให้ประเทศไทยถอนกำลังทหารออกจากตรงที่บริเวณปราสาทเขาพระวิหาร และได้วินิจฉัยเอาเองว่าอำนาจอธิปไตยเหนือเขาพระวิหารนั้นจะต้องตกเป็นของประเทศกัมพูชา ต่อมาในวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2505 ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหลังจากที่ได้มาพิจารณาคดีแล้ว จึงได้ออกคำสั่งให้ปราสาทเขาพระวิหารเป็นของทางประเทศกัมพูชา ตามหลักฐานของพยานจากสถานที่ และผู้ที่มีความชำนาญทางด้านของภูมิประเทศ ดังนั้นประเทศไทยของเราจึงจำต้องยอมสูญเสียปราสาทเขาพระวิหารให้แก่ทางประเทศกัมพูชาไปในที่สุด วันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2529 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้ทรงมีพระราชโองการมหาบรรทูลสิงห์สิงหนาถ ดำรัสรับสั่งให้มีการสถาปนาเลื่อนยศพระยาเทพพระชุนพระยาเทพวรชุนราชบัลลังก์ทูลฉลองกรมพระกลาโหมให้มาเป็นเจ้าพระยาตำแหน่งที่จตุสดมเสนาบดีโดยมีพระนามตามที่ได้จารึกกันในหิรัญยบัตรว่าเจ้าพระยาพลเทพสาพพลเสพเสนาบดี เขาถือว่าท่านได้ทำความดีความชอบอันยิ่งใหญ่ในราชการแผ่นดินของพระองค์อาทิเช่น ครั้งหนึ่งท่านเจ้าพระยาพลเทพเคยได้รับอาสาขึ้นไปฉลองพระเดชพระคุณเป็นข้าหลวงจัดการเมืองเชียงใหม่ตามพระราชกระแสรับสั่งโดยในครั้งนั้นท่านเจ้าพระยาพลเทพได้ทำการระงับความวุ่นวายจากในเหตุการณ์จลาจลที่เกิดขึ้นในเมืองเชียงใหม่ให้สงบลงได้ด้วยความเรียบร้อย วันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2513 พระเอกยอดนิยมมิตรชัยบัญชาหรือนายพิเชษฐ์ หุ่มเหมได้ประสบกับอุบัติเหตุตกจากเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ในขณะที่กำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอินทรีทอง สาเหตุก็เพราะว่าพระเอกยอดนิยมเกิดข้อมือเดาะอย่างกระทันหันทนต่อความเจ็บปวดไม่ไหวจึงได้ปล่อยมือจากบันไดเชือกที่กำลังไต่อยู่ ทำให้ร่างของเขาต้องลอยละลิ้วลงมากระแทกจอมปลวกตายเหตุเกิดที่บริเวณอ่าวดงตาล หลังชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรี ศพของมิตรชัยบัญชาได้ถูกนำมาเอาไปบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจที่วัดแคนางเลิ้งมีคนในวงการบันเทิงพร้อมด้วยประชาชนที่เป็นแฟนคอหนังของพระเอกผู้นี้ไปร่วมในงานศพกันอย่างคับคั่ง หลายคนต่างพากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าเสียดายพระเอกมิตรชัยบัญชาที่ต้องมาด่วนจากไปอย่างไม่มีวันกลับก่อนในวันวายอันสมควร วันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2444 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้ทรงเสด็จมาเยี่ยมเยือนเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานีอีกครั้งอีกการเสด็จมาเยี่ยมเยือนในครั้งนั้นพระองค์ได้ท่านทรงเสด็จมาเยือนทางหัวเมืองสายเหนือด้วยพร้อมทั้งยังได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งพระราชทานพระแสงราชสัตราราชประจำเมืองอุทัยธานี ตัวดาบเป็นแบบไทยๆทำด้วยเหล็กชั้นดีด้ามพระแสงทำด้วยไม้เนื้อแข็งหุ้มทองลงยาต้นสักและพระแสงดาบจารึกนามอักษรว่าพระแสงสลับเมืองอุทัยธานีเรารองรับพระแสงที่วางดาบทำด้วยทองเหลืองตอนเสามีลูกขั้น3ชิ้น ลายสลักมียอดเป็นชั้นๆคล้ายยอดขอบนับเป็นพระแสงดาบประจำเมืองที่พระองค์ทรงพระราชทานเป็นอันดับที่3รองจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดชัยนาท ปัจจุบันพระแสงดาบนี้ถูกเก็บรักษาเอาไว้ที่คลังประจำจังหวัดอุทัยธานีและจะมีการนำเอาออกมาจัดตั้งให้ประชาชนได้ชมกันอย่างทั่วถึงในวันที่ 5 ธันวาคมวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของทุกๆปี วันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2427 เป็นวันที่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีได้ถือกำเนิดขึ้นตรงกับวันศุกร์แรม 6 ค่ำเดือน 11 ปีวอกณ บ้านสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีชื่อเดิมของท่านคือสดมีแก้วน้อยบิดาชื่อว่านายมีมีแก้วน้อยส่วนมารดาชื่อว่านางสุดใจมีแก้วน้อยท่านมีพี่น้องรวมทั้งหมด5คนส่วนตัวของท่านเองนั้นเป็นบุตรคนที่2หลวงพ่อสดมาเป็นเจ้าวาดแห่งวัดปากน้ำเมื่อในปีพุทธศักราช 2459 ซึ่งสภาพของวัดในตอนที่ท่านได้เข้ามาในระยะแรกเริ่มเลยนั้นมีความทรุดโทรมชำรุดเสียหายมากท่านจึงได้ร่วมมือกับพระภิกษุสามเณรทำการปรับปรุงพัฒนาบูรณะซ่อมแซมอีกทั้งยังได้มีการก่อสร้างสรรพสิ่งต่างๆขึ้นมาภายในวัดกันอย่างมากมายในปีพุทธศักราช 2498 ท่านได้รับพระสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะในชั้นราชมีพระราชทินานามว่าพระมงคลราชมุนีต่อมาภายหลังเมื่อในสมัยปีพุทธศักราช 2500 ท่านก็ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะในชั้นเทพมีพระราชทินานามว่าพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดมรณภาพเมื่อในปีพุทธศักราช 2502 รวมอายุได้ 75 ปีบวชอยู่ได้นานถึง 53 พรรษานับได้เลยว่าหลวงพ่อสดเจ้าวาดแห่งวัดปากน้ำผู้นี้เป็นเกจิอาจารย์ที่มีความสำคัญอย่างมากองค์หนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว วันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2337 ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุลโลกรัชกาลที่ 1 นั้น ได้มีชนชาวจีนอยู่เป็นจำนวนหนึ่งนำเอาการพนันในรูปแบบหนึ่งเข้ามาเล่นในเมืองไทยกันเป็นครั้งแรก และได้เรียกสิ่งที่นำเอาเล่นกันเป็นการพนันในชนิดนี้ว่าไพ่ หรือที่เรียกกันตามคำศัพท์จีนว่าไปซึ่งก็แปลว่าไพ่นั่นเอง ส่วนคนไทยในสมัยนั้นมักที่จะเรียกกันว่าไพ่งาหรือไพ่ตอง ภายหลังต่อมาจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเรียกว่าไพ่พอง ซึ่งชื่อเรียกนี้ชาวจีนเป็นผู้ที่ตั้งขึ้นมาเองโดยได้เรียกกันว่าพองไป แต่คนไทยเรากลับมาใช้เรียกสลับกับเป็นคำว่าไพ่ตองและใช้เรียกกันตั้งแต่ในตอนนั้นเป็นต้นมา วันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2435 โรงเรียนฝึกหัดครูของกระทรวงธรรมการ กระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันได้ทำการฝึกสอนกันเป็นวันแรก โดยมีนาย E.S. กินลอดชาวอังกฤษเป็นอาจารย์ใหญ่ ในปีแรกนั้นมีนักเรียนเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น คือนายนกยุง ต่อมาได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เป็นพระยาสุรินทราชา นายบุญรอด ต่อมาได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เป็นพระยาพิรมภักดี บุคคลท่านนี้เป็นเจ้าของโรงงานเบียร์ไทยตาสิงห์และนายสุ่มต่อมานายบุญรอดกับนายสุ่มก็ได้ลาออกไป คงเหลือแต่นายนกยุงเพียงคนเดียวเท่านั้น ในปีที่ 2 พุทธศักราช 2436 ได้มีนักเรียนเพิ่มเข้ามาอีก 3 คน คือนายสนั่น ต่อมาได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี นายสุดต่อมาได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เป็นหลวงสังวิสุทธิ์และนายเหม ต่อมาได้รับยศถาบรรดาศักดิ์เป็นพระยาโอวาทวรกิจ บุคคลที่ได้กล่าวถึงการมาทั้งหมดนี้ ถือได้ว่าเป็นนักเรียนฝึกหัดครูในรุ่นแรกของเมืองไทย จบไปแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ในอดีตของประเทศไทย EP ที่ 12 ในสัปของสัปดาห์วันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคมนะครับ ก็สัปดาห์หน้า เราจะมาพบกันในวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ในวันนวมินทรมหาราช วันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ สวัสดีครับ